ว่าอ่านออก ให้หกศูนย์เนาะ
อืม
มันออกศูนย์หกแม่งเอ้ย
อ๋อครับ
เฮ้ยได้กลับได้ได้กลับบ่ล่ะ
เสียเปรียบขนาด บ่ได้ครับ
โอ้ยเสียดายดิเนาะ
เสียดายขนาดนี้ว่า
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านวันนี้นะครับ มาตามพ่อไสวนะครับผมโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้เจ้าของรีสอร์ทตัวนี้
ของรีสอร์ทเจ้าของเลขสูตรแม่น
โอ้ ไปแล้ว
โอ้ยสิได้แก้อีกบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับพ่อไสวครับผมสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อพ่อหน้าพ่อตากันอีกแล้ว
มาได้มา
อ่า
สองสามงวดดีเนาะ
แม่น
เรา
ครับ
อ่า
สอง
สองสามงวดมาได้มาหา
เออ
มื้อนี้สิมาหาแล้ว
เขาตายแต่เลขวิ่งเนาะ
ครับ เอ่อเลขวิ่งนี่สุดยอด
ฮะ
แม่ก็ว่าเด็กจับคู่นี่ก็ปิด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 
อ่า เออไอ้นั่นเรื่องปกติเนาะ
ครับ
นะครับ เอ่องวดที่แล้วเลขวิ่งเข้าบ่ครับ
หกเจ็ดแปดเนาะ
งวดที่แล้วเลขวิ่ง
แม่
หกเจ็ดแปด
แม่
ห่วย
อืม
อืมแต่ว่าเรื่องเลขวิ่งนี่สุดยอด เรื่องเรื่องจับคู่นี่ยังพิษเข่าเข่าแน่รุดรุดแน่ว่าซั่นเถาะอ๋อเป็นเรื่องปกติเนาะ
เป็นเรื่องปกติ
เอ่อท่านั้นท่านผู้ชมท่านใดที่มักเลขวิ่ง แถวบ้านเอิ้นว่าเลขเมื่อยเด้
อืม บ้านข่อยอันเลขเลขแล่นหันหัน
เออ แม่นอืมกะ
แล่นหันหัน
ถ้า มักเลขวิ่งเพิ่นก็เอาไปจับคู่
แม่น
หรือว่าสิเอาเลขที่เพิ่นจับคู่ไว้ให้แล้วถ้าเพิ่นจับคู่ให้แล้วถึกใจก็เอาเด้อ
แม่น
อืม
ครับผม มามื้อนี้อ๋อ
แกจะเขียนจะลงหูเลย
ครับ อ่าตอนนี้
ลุงไสวนี่เป็นเลขสูตรคำนวณแม่นบ่ครับ
แม่นคำนวณครับผม
อ๋อ
อืม
คำนวณนี่ได้มาจังไดเนาะได้มาตั้งแต่ไสคือว่าเฮ็ดเฮ็ดขึ้นมาเอง
โอ้เดี๋ยวมันโดนแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันโดนแล้วเลขล่างกันนะ
นะ ครับ
เดี๋ยวมาตั้งสี่สิบกว่างวดเนาะ
สี่สิบกว่างวด
แตะกอนมันเข่าดีนี่
โอ
อื้ ม
พักหลังเนี่ยว่าผิดเลยว่าผิดช่วง สี่สองเนี่ยว่าผิดผิดผิดอะไรๆเนี่ยผิดถือผิดถืออยู่เนี่ย
อ๋อผิดถูกผิดถูก
ถือมานี่สี่สิบเอ็ดงวด
สี่สิบเอ็ดงวดแล้ว
เพิ่งจะ
แม่
โอ
มาผิดงวดที่สองที่สามที่สี่มานี่
้
เออผิดมันจะผิดผิดถือ
อ๋อ
สี่สิบ
ผิดถือกันหน้าสามตัวเนี่ยตั้งแต่เขาตกตรงก็หันกันว่าคอยเอาไข่เจ้าไปที่สองเนาะแต่ว่าเอาสองแปดสองเก้าเนาะ
อืม ครับ ครับแมน
ก็คือลายตัวเนี่ย
ครับแมน
อืม
นั่นแหละ
บันว่าพระหันประเทศว่าเขาผมเอาเก่าไปเดียวผมเอาเก่าไปหลังหน่วย
อืม
อืม
แต่งวดนี้ก็เอาแบบเข่งๆเลย
ก็บันว่าเข่าบันเนี่ยลักทิพย์อ่ะ
เน้นๆโอ้
ก็ติดปิดอ่ะ
ครับ
เก่ามีอยู่แล้วเนี่ยบันนี้ไปเอามันก็ถือมันออกหาเก่าเนาะ
ครับแมน
หาเก่าก็หกแปดเก้า
อืม
เจ็ดเก้าว่างั้นนะ
ครับ
อืม
ตอนนี้ลุงไสวนี่สิเฮ็ดสูตรคำนวณแบบสดๆเลยบ่นี่
มันบอก เออตัวเก่าละ
สิเฮ็ดให้เบิ่งแบบสดๆเลยเนาะ
แมน
อ่ะลองเบิ่งบัดเทื่อนี้
จะเป็นตั้งไหนดิ
มันสิเป็นจังไดงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกสิถึงนี่
ครับเอา
ครับ
ผมสิเอาเนาะ
ลองเบิ่งลุงไสว
เอาบ่
เอาไปตามนั้นเนาะ
ครับ
บ่บ่เดี๋ยวมันสิเสียเวลา อ่าสมัยสมัยผู้ชมนี่บ่ค่อยมีเวลาเบิ่งปานใดเลื่อนหาแต่
<laughs>
เอาให้บนก่อนเนาะ
เลข ครับผมเอา
ครับเอาบนก่อนครับลุง
ให้บนพร้อมกันละ
อ่าเอา
ไสว
ให้บน
ครับ
วิ่งบ่
แม่นหกกับเจ็ด
อ่ะ
เขียนไว้ข้างบนแล้วครับเขียนข้างบนแล้วครับเออเอาวิ่งเลย
บนก็เนาะ
วิ่งบน
อ่า
เอาเจ้า
วิ่งเลย
วิ่งเนาะเอาเจ้าเขียนดีกว่าเอา
เอาเขียนเลย
ผมเหมือนมือมันเพราะว่านั่นถนัด
อ้าวเขียนหกกับเจ็ดไปเออ
บอกเป็นอย่างเขียน เขียน
เออ
เออเอาอ่า
หกกับเจ็ดเลยก่อน
เออ หก
หก
ปากกา
ปากกาขึ้นหน่อยแต่เอาลายเป้น่ะ
อะไรเปรียวอ่ะ
เออมันแห้งแล้ว
โอ
โอ้มัน้แข็งไป
กาแห้งแล้วตอนนี้
ปากกาแห้งแล้ว
เออนั่นชัดแล้วหกกับเจ็ด
อันนี้คือเลขวิ่งเลขบนเนาะ
เด็กวิ่งเด็กบน บนอย่างเดียว
อืม
งวดนี้คือ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวไปล่างก็จะ
ให้วิ่ง งวดนี้ให้คือให้วิ่งหกกับเด็กเจ็ด
อ่า
แมน
สองตัว
แมนสองตัวมาหนึ่งตัว
ครับ ครับ
มาอย่างน้อยหนึ่งตัว
มาอย่างหน่อยหนึ่งตัว
อืม
แมน
อ๋อ
มีหกกับเจ็ด
ว่า
ครับ
อ่าสิจับคู่ให้เลยบอลหรือจะได้ครับนี่
แต่ว่าเลขหลักสิบอันนี้หลักหน่วยดิ
อ่าหลังหน่วย
ถ้าหลักสิบผมจะลงให้บ่ ผมบอกว่าซื้อๆเลย
เอาลงให้เนี่ย
ลงเลยครับลงเลยครับ
อ่าได้ได้ลงแล้วเอา
ลงเนาะ เนาะ
ครับ
หลักสิบบนมี ศูนย์ หนึ่ง สอง
นั่น
อื
มีศูนย์มีหนึ่งมีสอง
ม
บ่บ่หันศูนย์กับ ศูนย์กับหนึ่งบ่หันอ่ะหลักหน่วยอ่ะ
ครับครับ
อืม
ผมก็ได้หกเจ็ดแปดผมว่าไปจับใส่มันออกกลับ
อืม
เอาละแกเขาเฮ็ดอะไรละบัดเนี่ยอะไรบ่ ผมจะจับคู่ให้แค่สามตัวเนาะ
ครับผม อันนี้เฉพาะของอาจารย์จับคู่ให้
แมน
สิจับให้สามคู่
แมนสามคู่
อ่า ท่านผู้ชมอาจจะเอาไปจับเจ้าของ ก็บวาเนาะอาจารย์เนาะ
แมน แมนผม เดี๋ยวมักเรื่องไหนก็เอาเด้อ
ครับ นะเดี๋ยวให้อาจารย์จับคู่ให้เน้นๆ
ครับ อ่าเริ่มจิปากแล้วครับท่านผู้ชม
เจ้าเรื่องอะไรดีกว่า
นะครับวิ่งหลักหน่วยก็คือหกกับเจ็ด แม่นปะ หลักสิบนี่คือศูนย์หนึ่งสอง
แมน เอา
อืม
ผมเพิ่งเก็บกลับ
เจ็ดสอง อาจารย์คิดหนักแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> สิเอาสามเม็ดให้ นะครับตอนนี้ได้หกหนึ่งกับเจ็ดสอง
เดี๋ยวเอาเอาเอาสองตัวพอเนาะอันเนี้ย
อ๋อ
ผมเดี๋ยวหกศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยมันก็ไปหาไปแข่ง
ครับ
เอฟ ซี ไปจับเองเนาะ
ครับ
ครับ
นั่นสันดีกว่า
อืม
ผมมึง เก็บตัวหนึ่งกับเดียวตัวหนึ่ง เก้า สิบ เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเหล็กกับแมวจะ
อืม
แมวโดดขึ้นไปว่ามันสิเก้าแล้วตี
โอ้แมวโดดโยงขึ้นไปเลยตัวใดสิออกแล้วแม่นเขาสิให้เลขนำบ่นี่
เอ อ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเขียนไว้ให้เขา สี่ให้เบิ่ง
โอ้ย แต่หกสองหกสองคนนึงเนาะ
ครับ
โอเคครับผม
โอเค
อันเลขล่างมันคืออย่างน่ะ
อันนี้เรียกสามตัวนี่น่ะ
สามตัว
สามตัว
แปดหกสอง
อ๋อสามตัว
ครับผมแปดหกสอง
แปดหกสอง
ตัวแปดหกสอง แปดหกสอง
อืม
โอ้ตัวเทิงๆนี่ตัดให้บ่
ครับ
หกหนึ่งกับเจ็ดสองกับหกสองนี่
เออหกสอง
อ๋อ ตัดเลยมาจากหัน
สามตัวนี่แปดหกสอง
ตามจริงผมสิสองหกสินะมันมันออกกลับใหญ่นะห้าเนี่ย
อ๋อ
มันขาผมเลยไหม
อื
มันขาเรื่อย ก็เลยกลับ
ม
ก็เลย
แมน
ตัดมาให้เลย
แมน
ให้ให้เพิ่นกลับเอาเอง
ผมกลับไปเด้อผมจะเล่น
สีแดงโอ้
เล่นหกสองให้เนาะ
โอ้
เอาสีแดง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 
เอาสีแดงสิ สีแดงเอาไปตามนั้นเนาะ
สีแดง
สีแดงสีแดง
เด่นให้หกสอง
เอา
กลมให้หกสองเลยนะนี่
ครับวงกลมตัวที่ออกวงกลมสามตัวนะครับเพราะว่ามีอยู่ตัวเดียว
ตัวเดียวให้ตัวเดียว
ครับ
แต่ว่าแต่เปลี่ยนบ่บ่เปลี่ยนแปลงหรอกผมมัน
บ่มีเปลี่ยนแปลง
บอกว่ามีเปลี่ยนแปลงนอก
ให้แล้วให้เลย
นอกจากเขาที่ ซับคู่ใดเอานะ
ครับ
บัดเนี่ยไปคิดอีกเรื่องนึงนะ
ครับเอา
ครับ
มันกับข่อยแต่ว่าได้คิดทำเจ้ามา
เอาโซนแล้วสิเนี่ยโซนเลย
เอา ล่างเอาบ่เนี่ย
ฮะ
เอาไว้ได้
ลางมีจักตัวยังแน่
เป็นเลขของเออเลขสูตรของพ่อไสว
ครับ
บุรีรัมย์เนาะ
ครับ
อันนี้ชุดนี้เป็นเลขบนนะครับ
แม่
ครับ
หลักหน่วย หกกับเจ็ด
ครับ
นะครับ
ครับ
หลักสิบนี่ศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
ครับ
อ่าคุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้นะครับสามตัวก็คือแปดหกสอง
ครับ
นะครับเน้นๆให้หน้าที่หกสอง
ครับ
อ่าตัวนั้นเป็นตัวกันก็คือหกหนึ่งกับเจ็ดสองหกหนึ่งนี่จริงๆนี่เพิ่นว่าในสูตรนี่เป็นหนึ่งหกเลย
ครับ
อืม
อ๋อ
ว่าเพิ่นเขียน
แม่ครับ
ครับ
เป็นตัวตัวกลับมันเนาะนะ
ครับ
แม่
ครับฉะนั้นเลขทั้งหมดนี่เพิ่นจับให้มันอาจสิบ่ถือใจ
อืม
ท่านสามารถที่ไปจับเอาเจ้าของก็ได้เนาะนะครับก็เป็นเลขไอ้นี่เป็นเลขบน
ครับ
แม่
เหลือเลขล่างเนาะนะครับเอาครับผมเอาเบิ่งเลขล่างต่อ
ครับเดี๋ยวนะ ครับผม
สามตัวบนสองตัวบนได้ไปแล้ว เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอสองตัวล่าง ล่างอย่างเดียวจะเป็นตัวไหนกันสำหรับคลิปนี้ บนอย่างเดียวนะครับวิ่งบนมีหกกับเจ็ดหลักหน่วยหลักสิบมีศูนย์หนึ่งสองสามตัวจับคู่ให้ แปดหกสอง สองตัวหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองนะครับอ้าวเดี๋ยวรอชุดล่างอย่างเดียวพ่อไสวบุรีรัมย์นะครับ